ดูดวงชาวราศีกันย์ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ดวงชะตาโดดเด่น งูดำเอาเงินมาให้ เอาไปใช้ลูกดื้อ เอ็งมันลูกดื้อไม่ยอมรับเงินค่าไว้ งูดำ นะครับ นำเงินนำทองมาให้แล้ว โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเทมเรน แปลว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาของท่านจะเกิดความคล่องตัว จะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเกิดความมั่นคง นั่งอยู่บนบัลลังก์เงินหล่นลงมาจากฟ้า จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมีดปักตรงกลางใจแน่นอน ถ้าไม่เจออุปสรรคก็ไม่มีทางเก่ง ท่านต้องเจออุปสรรคก่อนถึงจะเก่ง สิ่งต่างๆที่เข้ามารับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย จะเกิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะเกิดความมั่งคั่ง การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การที่จะปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น มันเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านกระวนกระวายนอนไม่หลับกระสับกระส่าย รู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะครับ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ นะครับผม การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้เจอในสิ่งที่ใช่ นกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่เห็น ครับด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านได้พบโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆมีดปักเต็มหลัง ครับผมการที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันโอกาสทองจะเข้ามาไม่ขาดสาย ท่านจะมีโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภโอกาสที่จะพลิกพัฒนา ปรับปรุงแก้ไข ครับ The Sun บังเกิดในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับโชคในสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาครับผมอะไรบางอย่างที่จะหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับส่งมอบโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ ถ้วยทองบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของคุณจะจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองได้รับโอกาสทอง ในตลอดชีวิต ราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ ครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งตรงไปข้างหน้า การยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเขาเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังหัวใจพองโตดวงแบบนี้ดวงเศรษฐี เศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับใครบางคนจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทอง ดวงชะตาได้รับทรัพย์โอกาสทองแล้ว เอมโลกเกิดขึ้นในโชคชะตาความเร่าร้อนร้อนแรงจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองที่จะเข้ามาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับศัตรูหมู่มารพังพินาศเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าคิดไม่ดีต่อชาวราศีกันย์พังพินาศทุกราย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเดี๋ยวเขาได้รับโทษไปเอง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะย้อนกลับไปสู่ศัตรู และท่านจะขอทำนายว่าท่านจะได้ เพื่อนผู้รู้ใจ เพื่อนผู้มีอำนาจบารมีวาสนา เดอะสตาร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดาบสองคมเกิดขึ้นเตรียมตัวรับทรัพย์ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจะประสบความสำเร็จในโชคชะตา วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะมีโอกาสทองโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับผมการส่งมอบนะครับผม ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรือง ท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จิตใจที่ห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจะตกตำแหน่ง The World พระราชานั่งบนบัลลังก์ส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าท่านจะมีโอกาสทองโอกาสโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาตลอดชีวิต ถึงเวลาการยืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเข้ามาไม่หยุดหย่อนดวงชะตารับทรัพย์รวยโชค ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญ ครับดวงชะตาชาวราศีกันย์ได้รับเหรียญตลอดชีวิต ก็คือมีเงินมีทองใช้ มีคนส่งมอบให้ เสือนอนกินละทีเนี้ย การที่ท่านตกตำแหน่งเดอะฟูจะมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจตัวท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตลื่นเริงสังสรรค์แต่ต้องทำตามกฎแบบแผนตุลาการกฎบ้านเมืองมีกฎมนุษย์มีกฎสวรรค์มีกฎโลกวิญญาณมี ให้ถามผู้รู้กฎ การประดิษฐ์ประดอยตกตำแหน่งสามเหรียญ ครับผมท่านจะตั้งมั่นเอาจริงเอาจังประสบเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสที่จะมุ่งมั่นในโชคชะตา ม้าพยองบังเกิด นะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย อัศวินสือถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภ ครับผมจะมีโอกาสทองโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ด้วยบุญกุศลวาสนาในครั้งนี้จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและมีรายได้สูงเป็นพิเศษ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ติ๊ดหมอสันได้ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีใครยังไม่เข้ากลุ่มชาวราศีกันย์กดสมัครสมาชิกนะครับสวัสดีครับ